หวัดดีค่ะกลับมาพ้อกับผู้สาวทอบออีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ค่ะ ผู้สาวทอบอก็สิเฮ็ดกับข้าวกินง่ายๆค่ะ เพราะว่าเฮ็ดเสริมก่อนค่ะ มีกับข้าวหลายอย่างแล้วค่ะ มื้อนี้ก็สิไอ้ผู้สาวทอบออยากกินป่นบักเขือ ไปเก็บบักเขือมาแต่สวนน่ะค่ะ เนี่ยแม่ไม้อยู่ค่ะ เก็บมาก็เลยสิมาต้มบักเขือสิมาป่นค่ะ ต้มแล้ว เก็บต้นเดียวนะคะเนี่ยต้ม บ่ต้มหลายค่ะเท่านี้เนาะค่ะ เนี่ยอันนี้ก็สิไว้ถ้า ต้มมื้อใหม่หรือว่าต้มกินนึ่งกินค่ะ เฮ็ดได้หลายอย่างค่ะบักเขือแกงเกิงอิหยังก็ได้ บักเขือเราปลูกเองนะคะ ก็ไอ้มี ขั้นตอนแรก นั่นแหละค่ะป่นบักเขือกินง่ายๆเนาะค่ะกับขั่วหอมพริก พริกสดเรานี่แหละค่ะก็มาโขลกๆผู้สาวเขาบอกขั่วแล้วตำแล้ว ก็ต้มน้ำปลาร้าใส่กับบักเขือเนี่ยค่ะต้มแล้ว ถ้าเอาบักเขือออกมาค่ะ มันก็เลยเป็นน้ำแบบเอ่อสีนี่ค่ะน้ำปลาร้าเพราะว่าเราต้มบักเขือเนาะ ก็มีผงนัว เนี่ยค่ะปลาร้าเราก็ต้มใส่แล้ว น้ำปลา ไอ้ต้นหอมผักชี เนี่ยผักแพรวเนี่ยใส่ก็แซ่บเด้อค่ะบ้านอยู่บ้านใส่ผักแพรว สิซุปบักเขือน่ะค่ะ ก็เดี๋ยวผู้สาวทบตำแล้วเนาะ ตำพริกแล้ว ก็สิ มาตำใส่ครกหินนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าก็ป่นปูไปสักพักหนึ่งแล้ว เนี่ยค่ะ ซุปมะเขือเรานี่ บ่ต้องโขลกแรงบ่ให้มันแหลกแรงค่ะมันมันบ่แซ่บตอนบ่เป็นดังกรุบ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  พอ โขลกพอยั่วๆนี่ ลางคนก็ เกือบเป็นหน่วยเห็นหน่วยพู้น นี่ค่ะ บ่ต้องเฮ็ดแรง เนี่ย เนี่ยแค่ก็แค่นี้ล่ะค่ะเขาเอิ้นซุปมะเขือกินเนาะ กินง่ายง่ายบ้านเรา เอา น้ำต้มน้ำปลาร้าแล้ว
น้ำปลาร้าเด้อครับ พี่น้อง
เอาใส่ผงนัว แล้วแต่ผู้มักเลยค่ะใส่บ่ใส่ นี่ค่ะผู้สาวทบก็ใส่ไปหน่อยหนึ่งแล้วล่ะ นี่ค่ะ บัดนี้ เราก็เอา ช้อนครัวๆให้มันเข้ากัน บ่ต้องชิมน้ำปลาร้าแซ่บแล้วค่ะ นี่ค่ะใส่ต้นหอมลงไป ต้นหอมผักชี บาดผักแพรวเรานี่หอมหอมนะคะใส่เป็นอันนี้ กินสดก็กินได้ค่ะ หอมบาดพี่น้องสิตักให้พี่น้องเบิ่งเด้อเนาะบาดนี้ สิตักให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เนี่ย แซ่บพี่น้องซุปมะเขือกิน ไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้องไอ้ พวกเด็กน้อยหยังบางที สิเฮ็ดกับข้าวให้พ่อให้แม่กินกินจั่งใดกินบ้านบ้านเราน่ะมันแซ่บนะคะ อ่า ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆนะคะที่ช่วยกดติดตามให้ผู้สาวทบนะคะ อย่าลืมพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะหวัดดีค่ะ